ครับวันนี้ก็ขอแสดงความอสมนะครับ แล้วก็ประธานชุมชนคณะกรรมการชุมชนทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานสทผมวันนี้นะครับ ถึงจะแสนนานนานนักแรมที แต่ฉันนี้เฝ้าคอย คอยวันคืนมา มาเป็นคู่ใจ เก็บรักไว้คงมัน
นะคะขออภัยนะคะ ขอบคุณรองสกลด้วยค่ะ แล้วก็ที่ปรึกษาปฐมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะครับผลค่ะ คิวต่อไปนะคะ คุณแม่อยากให้ร้องหลาย ๆ ท่านที่เป็นบุคคลสำคัญนะคะ แต่คนละเพลงค่ะ ท่านต่อไปนะคะ ขอมอบเพลงนี้ให้กับคนที่อยู่จังหวัดพิจิตรนะคะ คือครูแมวกับพี่รัตดาค่ะ คนพิจิตรนี่สวยนะคะ ยกเว้นครูแมว
ละวัน เธอลูกใครกัน เราจะแม่จันแสงส่อง หรือเป็นเชื้อชาติทายาทตะเภาทองอยากเป็นตะเข้ไว้เล่ถาบน้องพากับวังทองเขาคองแนบนอน งานวัดท่าหลวง บวงสรวงพ่อเพชร แรงหน้านาคุณ ลูกไทยจะไปสู่ขอ ทำนาหาทุน บุญบานสู่พ่อในข้าวในนาเก็บหาเงินพอ จะขอแต่งงานกับน้อง สาวงามพิจิตรอดีชาละวัน เธอลูกใครกัน เราจะแม่จันแสงส่อง หรือเป็นเชื้อชาติทายาทตะเภาทองอยากเป็นตะเข้ไว้เล่ถามน้องพากับวังทองเขาคอแนบนอน
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม
จริงๆอยากให้ลองสามารถร้องสัก3เพลงนะคะแต่ว่าแบ่งๆกันไปนะเพราะมีนักร้องเยอะนะคะตอนนี้รออยู่หลายท่านนะคะ คิวต่อไปขออนุญาตให้ผู้ใหญ่บางออนคำวัดนะคะ มากล่าวแสดงความยินดีกับพี่สาวหน่อยนะคะ
มากเลยค่ะ ฉันก็กราบขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาวันนี้และจะประชาสัมพันธ์ถึงเรื่องพรุ่งนี้ 18 19 นะคะอย่าลืมค่ะกับแม่ทับทิมของเรานะคะ เชิญค่ะเชิญทุกท่านนะคะ
ร้องเสร็จแล้วนะคะปรบมือให้พี่บางออนด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่อยเข้าไปอ๋อร้องหนึ่งเพลงดีมากเลย
อยากมีแฟนสิบล้อให้รอนะถ้าพี่ขับรถเก่งกลางคืนก็เก่งกลางวันไม่ถูกใจ ที่ไม่มีดีกรีผู้ดีใสอยากจะได้มาควงแต่คืนจะห่วงกลางวันก็ห่วงไม่เป็นไร ถอดใจให้เลย อยากได้แฟนสิบล้อจะต่อบุญเรื่องหุ่นฉันไม่เกี่ยงถึงแม้จะเสี่ยงถึงแม้จะเที่ยงปอดลอย ใจนั้นนอขอให้ต้องเช่นเคย สิบล้อมาหลอกถึงแม้ไม่หลอกพี่ก็อย่าท้อให้ฉันพอใจเอ่ย ถ้าได้แฟนสิบล้อจะขอพี่บุรีเราไม่ว่าอย่ากินยาบ้าอย่ากินยาบ้าอย่าเลยฉันจะนั่งชมวิวให้อยู่เฉยกับสิบล้อคันใหม่เจ้าของเส้นใหญ่ลูกน้องเส้นไม่ใหญ่เลยสองคนเราเนาะ น้องนอนไม่รับน้องนอนไม่รับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ค่ะฟังจบ แล้วสองคนนี้เป็นใครเนี่ย นี่เป็นลูกจากลูกชายพี่เรือนเซอร์ไพรส์
เจอแล้วลุกไปเอาที่รถไอ้ที่กองเลยค่ะ
ใครที่ได้เบอร์แล้วมารับของขวัญที่โต๊ะของรางวัลเลยนะคะพี่เรือนคะลูกชายเขาเซอร์ไพรส์ให้ลูกกราบหน่อยดิกราบแม่เลย กราบแม่ขึ้นมา ดีๆให้ไวนะคะกราบแม่นะคะ อันนี้มา อันนี้ลูกคนโตอันนี้ลูกคนโต ต่อไปลูกคนนี้ลูกคนนี้เนี่ยลูกชายพี่อันเนี้ยลูกชายจริงสิ่งใดที่ล่วงเกินให้อภัยลูกคนนี้ด้วยนะเขาทำเพื่อแม่วันนี้ถ่ายรูปหมู่หน่อยค่ะถ่ายรูปหมู่หน่อยนะคะช่างภาพถ่ายหน่อยนะคะ ถ่ายภาพให้หน่อยนะคะใครมีกล้อง กล้องอยู่ไหนเอ่ย ขอบคุณพี่ระดาค่ะ คิวนักร้องนะคะ
ขอบคุณค่ะ ช้าไปแล้วตุ๊กตา
มองภาพถ่ายและใจคิดถึง เฝ้า รำพึงคิดถึงแต่เธอ มัน ในรักสม่ำเสมอ ยังรักเธอไม่มีเสื่อมคลาย อยู่กลางท้อ นา ครวนตามสายลมมา บอกเธอว่าคราคิดถึง มาให้เก็บไว้นะเธอ ไกล แสนไกล สุดโค้งขอบฟ้า ไกล สุดตา ฟ้าไม่อาจตั้งใจ สุดห่วง ใจนั้นแสนห่วงใย ไกลแสนไกล ใจนั้นสุดคิดถึง เฝ้า รำพึงกับรวงข้าวหล่น หล่น อยู่กลางท้องนา ครวนตามสายลมมา บอกเธอว่าคราคิดถึง ขอบคุณมากครับ